รู้ลึก รู้จริง รู้ทันข่าวแจกเงินอย่างตรงไปตรงมา สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ได้เวลาของ Rainnie Chanel จะพาทุกท่านไปรับชมข่าวแจกเงินเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา 39 และมาตรา 40 แต่ก่อนจะรับชม Rainnie Chanel ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้ทุกท่านไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ เช็คให้ชัวร์เช็คสิทธิประกันสังคมมาตรา 39 มาตรา 40 เงินไขเข้าวันไหน หลังมีมติเห็นชอบของคณะรัฐมนตรีปล่อยเงินเยียวยาแก่ประชาชนในเขตพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 สีแดงเข้มทั้ง 29 จังหวัด ให้แก่ลูกจ้าง นายจ้าง มาตรา 33 ไปเมื่อต้นเดือนสิงหาคม ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการเยียวยาให้กับผู้ประกันตน ประกันสังคมมาตรา 39 และมาตรา 40 คนละ 5,000 บาท ให้แก่คนในกลุ่มแรงงานอิสระฟรีแลนซ์ทั้งสิ้น 6,694,200 สิทธิ์ เข้าสู่บัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชน โดยจะให้ผู้ได้รับผลกระทบใน 13 จังหวัด ได้แก่ กรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร นราธิวาส ปัตตานี ยะลา และสงขลา ฉะเชิงเทรา ชลบุรี พระนครศรีอยุธยา รับเงินก่อนในช่วงวันที่ 23-26 สิงหาคมนี้ ผู้มีสิทธิ์เยียวยาอีก 16 จังหวัด ได้แก่ กาญจนบุรี ตาก นครนายก นครราชสีมา ประจวบคีรีขันธ์ ปราจีนบุรี เพชรบุรี เพชรบูรณ์ ระยอง ราชบุรี ลพบุรี สิงห์บุรี สมุทรสงคราม สระบุรี สุพรรณบุรี และอ่างทอง จะได้รับเงินเยียวยาครบทุกคนในวันที่ 27 สิงหาคมนี้ ตามไทม์ไลน์ดังนี้ ไทม์ไลน์การโอนเงินเยียวยาประกันสังคมมาตรา 39 และมาตรา 40 วันที่ 23 สิงหาคม 64 ผู้มีสิทธิประกันตนประกันสังคมมาตรา 39 ในเขตพื้นที่ 13 จังหวัดได้รับเงินโอน 5,000 บาท วันที่ 24 สิงหาคม 64 ผู้มีสิทธิประกันตนประกันสังคมมาตรา 40 ในเขตพื้นที่ 13 จังหวัด ที่มีเลขนำหน้าบัตรประชาชนตั้งแต่ 10 ถึง 16 ได้รับเงินโอนจำนวน 5,000 บาท วันที่ 25 สิงหาคม 64 ผู้มีสิทธิประกันตนประกันสังคมมาตรา 40 ในเขตพื้นที่ 13 จังหวัด ที่มีเลขนำหน้าบัตรประชาชนตั้งแต่เลข 17 ถึง 34 ได้รับเงินโอน 5,000 บาท วันที่ 26 สิงหาคม 64 ผู้มีสิทธิประกันตนประกันสังคมมาตรา 40 ในเขตพื้นที่ 13 จังหวัดที่มีเลขนำหน้าบัตรประชาชนตั้งแต่เลข 35 ถึง 82 ได้รับเงินโอน 5,000 บาท วันที่ 27 สิงหาคม 64 ผู้มีสิทธิประกันตนประกันสังคมมาตรา 39 และมาตรา 40 ในเขตพื้นที่ 16 จังหวัด ได้รับโอนเงิน 5,000 บาท วิธีตรวจสอบสิทธิโครงการเยียวยา ผู้มีสิทธิประกันตนประกันสังคมมาตรา 39 และมาตรา 40 สามารถตรวจสอบสิทธิเยียวยาได้ผ่านเว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคม ตามแต่ละประเภทดังนี้ จะมีปุ่มตรวจสอบสิทธิ์โครงการเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา39 อยู่ด้านบน และปุ่มตรวจสอบสิทธิ์โครงการเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา40 อยู่ด้านล่าง หลังจากนั้นกรอกเลขบัตรประชาชนของผู้สมัครทั้ง 13 หลัก กรอกรหัสตัวเลขตามภาพที่กำหนด กดค้นหาเพื่อเช็คข้อมูลได้เลยค่ะ หากไม่ได้รับสิทธิ์ในกรณีดังกล่าว หากอยู่ในพื้นที่ทั้ง 29 จังหวัดที่กำหนด แต่พบว่าไม่ได้รับสิทธิ์ ให้เข้าระบบสมาชิกประกันตน ตรวจสอบชื่อนามสกุลที่สมัครว่าตรงกับบัตรประชาชนหรือไม่ หากไม่ตรง ให้รีบติดต่อสำนักงานประกันสังคมเพื่อเปลี่ยนข้อมูลในระบบทันที ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จนจบฝากกดไลค์ กดติดตามให้ช่อง Rainnie Chanel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ